แอดบอกเลยนะ ช่วง Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา น้องลิซ่าไม่ได้แค่ไปเดินพรมแดงเฉยๆ นะจ๊ะ แต่ไปแบบคนที่อยู่ในวงในจริง ๆ จัง ๆ เลยนะทุกคน เริ่มจากภาพสตอรี่ที่ดรูคูส นักแสดงหนุ่มสุดฮอต แถมยังเป็น partner ของนิโคลัสเกสเกียสผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์ของ Louis Vuitton ลงไว้ใน Instagram แล้วในรูปนั้นน้องลิซ่าอยู่ข้างๆแบบแนบชิดสนิทสนม บรรยากาศคือไม่ใช่แค่คนรู้จักนะ แต่ชัดเจนว่าสนิทกันมาก แอดว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เพราะการที่ลิซ่าได้เข้าไปอยู่ใน circle ของนิโคลัสผ่านรูคูส นี่คือประตูสู่การเป็นแฟชั่นไอคอนระดับโลกแบบเต็มตัวแล้วจ้า แล้วเรื่องยังไม่จบ แพทแมกกราส makeup artist ระดับตำนานจากอังกฤษ ที่ใครๆก็เรียกว่า แม่แห่งวงการ beauty ก็ลงสตอรี่คู่กับน้องลิซ่าอีก รูปนั้นคือความรัก ชัดๆนะ ทั้งสองคนแนบชิดยิ้มให้กล้องแบบเคมีเข้ากันมาก แถมแพทยังเพิ่งถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ Louis Vuitton อย่างเป็นทางการ ในโปรเจกต์ La Beauty Louis Vuitton ที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ แอดวิเคราะห์ให้ฟังแบบไม่กักเลยแล้วกัน การที่น้องลิซ่าได้ใกล้ชิดทั้งนิโคลัสและแพทพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นกลยุทธ์ที่ แอล วี วางไว้ชัดเจน ลิซ่าไม่ได้เป็นแค่ brand ambassador อีกต่อไป เธอกำลังถูกปั้นให้เป็นใบหน้าหลักของ La Beauty Louis Vuitton แน่นอน แล้วถ้าให้แอดวาดภาพนี้ในหัวนะ แอดมองเห็นน้องลิซ่าอยู่ในจุดที่เป็นอนาคตของ Louis Vuitton ที่แบรนด์หรูทั่วโลกอยากจะร่วมงานกับน้อง ซึ่งแอดมองว่าน้องลิซ่าไม่ได้แค่มาแรง แต่เธอกำลังครองวงการแฟชั่นและ beauty ระดับโลกอย่างสง่างาม แล้วแฟนๆ อย่างเราก็ได้แต่นั่งดูด้วยความภาคภูมิใจว่านี่คือสาวไทยที่โลกรอคอย มาดูภาพที่สื่อเขาเปรียบเทียบว่าน้องเดินเข้างานยังกับเดินบนรันเวย์กันดีกว่า แอดบอกเลยนะ ตอนที่น้องลิซ่าเดินเข้างาน Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า นี่ไม่ใช่แค่มาถึงนะจ๊ะ มันคือการเปิดฉากแบบที่ทุกคนต้องหันมามองและพูดเป็นเสียงเดียวว่า โอ้โหเธอมาแล้ว น้องใส่ชุดจาก Louis Vuitton Cruise สองพันยี่สิบหก คอลเลกชันที่เห็นในรูปสามสาวนั่นแหละ แต่สิ่งที่ทำให้ลุคนี้แรงกว่าใคร คือการเดินเข้างานของน้อง ไม่ใช่เดินแบบมาทำงานหรือว่ามาถ่ายรูป แต่เป็นการเดินแบบ ฉันคือรันเวย์ที่เคลื่อนไหวได้ น้องเดินช้าๆ แต่ไม่ช้าจนดูอึดอัด ตรงกันข้าม มันคือจังหวะควบคุมเวลา ทุกก้าวของเธอดูเหมือนกำลังเดินบนแคทวอล์กจริง ๆ แม้จะไม่มีไฟส่อง ไม่มีเพลงประกอบ แต่ทุกสายตาในงานก็จับจ้องไปที่เธอเหมือนเธอกำลังเดินโชว์คอลเลกชันใหม่ กล้องก็ตามติด cameraman ก็รีบปรับโฟกัส เพราะรู้ว่านี่คือโมเมนต์ที่ต้องจับไว้อะ แอดวิเคราะห์ให้ฟังนะ น้องไม่ได้แค่ใส่ชุดสวย แต่เธอสวมบทบาทได้สมบูรณ์แบบท่าทางแววตา ยิ้มบางๆ ที่ไม่ต้องพยายาม แต่ดูเหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังเปลี่ยนประวัติศาสตร์แฟชั่นอยู่ตรงนี้ แอดคิดว่าน้องลิซ่าไม่ได้แค่มางาน แต่น้องมาเพื่อครองงาน แล้วก็ทำสำเร็จด้วย แฟนๆ หลายคนก็บอกเหมือนกันว่า น้องไม่ต้องขึ้นรันเวย์จริง ๆ หรอกค่ะ แค่เดินเข้างานก็เหมือนแฟชั่นโชว์เปิดรอบพิเศษให้คนทั้งโลกดูแล้วแหละ
แฟน ๆ ทั่วโลกที่เห็นน้องลิซ่าแต่ละลุคแล้ว ร้องว้าว บอกเลยว่าผู้อยู่เบื้องหลังความปังเหล่านั้น คือสไตลิสต์ของไทยเราเองจ้ะ
คุณหทัยรัตน์เพิ่มพูนธนาลาภหรือที่น้องลิซ่าเรียกอย่างเอ็นดูว่าพี่แนนนิสนั่นเอง เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะคะ ลองย้อนดูลุคไวรัลที่ติดตาแฟนๆ กันบ้าง
ไม่ว่าจะเป็นงาน Busan International Film Festival ครั้งที่ สามสิบ
ที่ลุคเรียบหรูแต่คมกริบ งานใหญ่ระดับโลกอย่าง Emmy Award สองพันยี่สิบห้า ที่น้องเดินพรมแดงแบบไม่แพ้ฮอลลีวูดสตาร์ ต่อด้วย Met Gala สองพันยี่สิบห้า ที่ทำเอาสื่อแฟชั่นทั่วโลกพูดถึงไม่หยุด แล้วก็ล่าสุดกับ Paris Fashion Week สองพันยี่สิบห้า ที่น้องเดินเข้างานแบบราวกับอยู่บนรันเวย์ ทุกลุคที่เป๊ะปังไม่เคยพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ที่พีคไปกว่านั้น พี่แนนนิสไม่ได้แค่สไตลิสต์นะคะ แต่ยังเคยออกแบบคอลเลกชันร่วมกับยัสปอมในนาม Verse slash City ด้วย ซึ่งแรงบันดาลใจมาจาก สาม มหานครแฟชั่นอย่าง นิวยอร์ก ปารีส และกรุงเทพ แอดว่าตรงนี้สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของพี่แนนนิสแบบเต็มๆเลย พูดจริงๆนะคะ การที่ลิซ่ามีทีมสไตลิสต์ที่เข้าใจทั้งตัวตนและเสน่ห์ของน้อง มันเลยทำให้ทุกลุคออกมาไม่ใช่แค่เสื้อผ้า แต่เป็นโมเมนต์ที่ถูกบันทึกในใจแฟนๆ ทั่วโลกไปเลย แอดมองว่าน้องลิซ่ากับพี่แนนนิส คือสูตรลับความปังที่ทำให้ทุกงานมีไวรัลได้แบบง่ายๆเลยค่ะ และน้องลิซ่าของแอดตอนนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เพราะว่าผลงานหลายเพลงของน้องมีสิทธิ์ได้รับการรับรองจาก อาร์ ไอ เอ เอ หรือชื่อเต็มก็คือ Recording Industry Association of America สมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงของอเมริกา พูดง่ายๆ มันคือเกณฑ์ที่ใช้การันตีความสำเร็จของเพลงในตลาดที่แข่งกันดุสุดๆ อย่างอเมริกา ถ้าได้คือไม่ใช่เล่นๆ เลยนะคะ เริ่มจากเพลง Money ของน้อง ตอนนี้สะสมไปทั้ง Gold หนึ่งแผ่น และ Platinum อีก หนึ่ง แผ่น เท่ากับว่าเพลงนี้มียอดรวมเกินหนึ่งล้านห้าแสนยูนิตในอเมริกา อือหือ เพลง B-side ที่กลายเป็นเพลงฮิตระดับโลกนี่ มันตำนานของจริง ต่อด้วยลาลิซ่าเพลงเดบิวต์โซโล่ที่ได้โกหนึ่งแผ่นไปครองแล้ว ซึ่งโกต้องการยอดถึง ห้าแสน ยูนิต แอดบอกเลยว่าการเดบิวต์แล้วได้ระดับนี้คือสุดยอดมากๆแล้วนะคะ และที่สดๆร้อนๆก็คือ Rockstar เพลงใหม่ที่น้องออกมาในยุคของบริษัทลาว ที่ตอนนี้ได้โกไปแล้วเรียบร้อย ถือว่าเป็นการตอกย้ำว่าน้องลิซ่ากำลังยืนหนึ่งในตลาดโลกแบบไม่ต้องพึ่งโชคเลย ทุกอย่างคือฝีมือล้วนๆ
แอดจะเล่าให้ฟังว่าเกณฑ์ของ อาร์ ไอ เอ เอ คือ Gold เท่ากับ ห้าแสน ยูนิต Platinum เท่ากับ หนึ่ง ล้านยูนิต ยิ่งได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสะท้อนว่าน้องลิซ่าคือศิลปินที่ประสบความสำเร็จจริง ในตลาดเพลงอเมริกา ซึ่งไม่ใช่ใครจะทำได้ง่ายๆ เพราะที่นั่นคือเวทีที่โหดที่สุดในโลกแล้ว แอดพูดเลยว่าเวลามีคนบอกว่าลิซ่าคือ global it girl มันไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่คือข้อเท็จจริงที่พิสูจน์ด้วยรางวัล การรับรองและความรักจากแฟนเพลงทั่วโลกจริง ๆ ค่ะ
มีแฟนๆ แอบเห็นน้องลิซ่ากับน้องสอนที่สิงคโปร์จ้า แต่เอ๋แอดขอเมาส์หน่อยนะ มันดูบังเอิญเกินไปปะ เพราะว่างานฟอร์มูล่าวันสิงคโปร์กลางปี สองพันยี่สิบห้า ดันจัดขึ้นพอดีเลยในวันที่ สามถึงห้า ตุลาคม โอ้ย บังเอิญแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเรามั้งเนี่ย แอดแอบคิดนะ ว่าถ้าลิซ่ากับสอนไปจริง ๆ ไม่ใช่แค่เที่ยวเล่นแน่ ๆ มันต้องมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับงานนี้แน่นอน จะเป็นแขก วี ไอ พี จะขึ้นโชว์พิเศษ หรือแค่ไปชิลๆ แต่ก็ยังถูกจับตาอยู่ดีเพราะน้องคือคนดังที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คนส่อง แล้วรู้ปะงาน เอฟ วัน ที่สิงคโปร์นี่มันเป็นงานใหญ่สุดๆ ดาราเซเลบระดับโลกมากันเยอะมากตลอดทุกปี เพราะนอกจากแข่งรถยังมีคอนเสิร์ตแล้วก็อีเวนต์แฟชั่นอีกเพียบ ถ้าน้องลิซ่าไปจริงนะ บอกเลยว่าสะเทือนโซเชียลแน่นอน เอาจริงๆ แอดว่ามันน่าสนใจมาก ถ้าน้องลิซ่าโผล่ในงานนี้ มันจะยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์เธอในฐานะ global icon ที่ไม่ใช่แค่ร้องเต้นแรปเก่ง แต่ยังเป็นคนที่วงการไลฟ์สไตล์และแฟชั่นจับตามองสุดๆ ส่วนใครอยากเห็นภาพน้องลิซ่าในงานนี้ แอดว่ารอไม่นานหรอก เดี๋ยวต้องมีหลุดมาแน่ๆ